อืมกำลังอยู่สวัสดีครับเขาว่าเขาว่ามาก่อนนะ พูดไม่ออกกินข้าว กะเพรา ผัดกะเพรา พอดีพริกมันไหม้นิดนึง
หาย
มาแรงข้าวผัด
อืม
ไปเฮ็ดข้าวผัดบ่มื้อนี้
อืมเขาพ่อไม่ข้าวผัดขาวแข็งเลย
อืม เจ้าพัดก็ได้เจ้าก็พัดแสบมา
ผัดจะไข่
อืม
ตัดสิ้นออกเลยเนาะตอนนี้
โอ้ยแข็งขนาดเลย
แกงบ่คือเฮ็ดพอเมื่อคืนนี่
อืมไม่พอแสบข้าว
ว้า
ข้าวแข็งผัดกะเพรากับพริกหมาย
อันนั้นมัน
เออ มันต้องกินแน่น่ะ ฮะ
อ่ะ
น้ำ
หนังว่านะสิสิอีกที
เขาก็ว่าน้ำ เจ้าหันมาฟังเอ้ย จอบแต่ที่เตียงแม่ นี่เรื่องฟังเบิ่งหมายพี่น้องลูกเต้า น่าจะไปไว้ใจมัน
อืม
นี่อ้ำกระเทียงโดด จะใส่มันกระเทียง
เพิ่นใส่จะสับได้
อืม ปุ๊บเสียงปั๊บ ไม่แห้ง
เกินแห้งเหรอ
เกี่ยมเนี่ย
อืม
ไว้
บอกขึ้นมาแห้ง
มันหมาย พริกหมาย
ทำไมเราเกลี่ยเกลี่ยของเราทำทำไมไม่กิน
ไม่อย่างมาเคลียร์เคลียร์
หืม
อืม
ให้เด็ก
ไม่อยากแล้ว
เออ เอามาเอามา
จอดไข่เซโมไปนะ
ผู้ละอันนะ
เชฟอานะ
ขยาวไปเลย
เชฟอานะ
ดาวคนละดวง เป็นในร้อยไปก่อน
อืม
เอ้า สาระสำคัญ คุยกันในพระเขานี่นะ อืม อย่าบอกนะว่าอันนั้นเจ็บ มันโมเมนแนวเลยน้ำปลานี่
อืม
อืม
ซอส
ใช่ แต่ว่า <coughs> อย่าแข็งอะไรยังหน่อย
ซอสมาแกง
เขา เขาแข็งยังหน่อย อืมเกิดความผิดพลาด
กล่องคือเองเยอะเอออยู่กล่อง
อืม
เห็นไหม
ไม่เป็นไรแล้วเอาอย่างนี้แหละ
อืม
สะดวกแบบนี้
ตัวฮะเป็นจะเถอะกันเนี่ยเอาไป
พูดอะไรก็พูดได้ดูขอให้มันสร้างสรรค์หน่อย เขารู้กันทั่วโลก
ไม่อยากฟัง
อืม
เราจะเล่าให้ฟังไม่อยากฟัง <laughs> ไปไม่เป็นเลยจึ้ง
บ่เราว่ามื้อนี้
อืมมาเราเหรอ ว่าแน่นบ่
อืม
เพื่ออะไรเหมือน
เล่ามาแล้วมันยาว
ลองไหมสิ
ลุงอีคิว
แข็งเขาแข็งไปหน่อยนะ
วีรกรรมที่สร้างชื่อของเขาของอีคิวนะอีกวีรกรรมหนึ่ง
เออ
ของเขามันแรงจริงๆ
ของเขาแรง
นั่งอยู่นี่กระเป๊ะ
เอาอีก วีรกรรมที่สร้างชื่อของอีคิว
ของเขาแรงจริงๆนะ
อืม วีรกรรมที่สร้างชื่ออีกชื่อหนึ่งอีกอีกวีรกรรมหนึ่งของอีคิวก็คือ การดวลปืนเอ้ยดวลกัน อยู่ซอยโฟโมด ซอยพระรามสองแปดสิบห้า แปดสิบห้าหรือเก้าสิบห้ามาซอยโฟโมด อยู่ประมาณนี้แหละ
ไปก่อนนะ
หืมนี่บ่
อืม
บ่จัก
เอามาใส่อะนะ
ใช่ใช่
ใส่กับเขา บ่ได้ดวลหรอก เขาไล่ยิงอีคิว อีคิวสวนอีคิวก็แล่นใส่อีคิวแล่นสู่ มาปุ๊บอีคิวจับแนวเลย มันก็ลั่นปุ้ง ทะลุมืออีคิวเลย อีคิวก็อวยไปใส่นั่นปุ้มปุ้มปุ้ม ตำรวจก็มาพอดี อีคิวก็แล่นมุดปลาปือไปเลย อยู่ ซอยโปรโมทพระรามสอง ทุกวันนี้มืออีคิวยังบวมอยู่เลยแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ไปหาหมอเลย
ปวดหัว
อืมโปโลโฟกเลย กันสดๆ นั่นก็เป็น อีกวีรกรรมหนึ่งของอีคิว ตอนนั้นก็คือยังเป็นวัยรุ่น บ่ทันได้ได้เมีย
ครับมันเป็นเรื่องมาแล้ว
อืมก็กินกันอ่ะแซ่บรู้ อืม วีรกรรมของอีคิว มัน อยู่บ้าน อยู่บ้านโนนติ้ว บ่มีปานหุ่นจักอีคิวปานใดวัยรุ่นวัยรุ่นรุ่นใหม่ บ่หุ่นจักอีคิว เพิ่นบ่ฮู้จักอีคิว อีคิวไปเบิ่งหมอลำเมื่อบ้านไปเบิ่งหมอลำ เพิ่นเสียงดังโวยวายบ่แว่บ่แว่ อีคิวไปว่าจังไหนอย่าอย่าอย่าเว้าเยอะอีคิวว่ะ เพิ่นบ่จักอีคิวเด้ เพิ่นก็ซักมีดคูอยู่ท้ายรถออกมา มีดคูยาวประมาณ มีดคู เฮ้ยมึงอย่าเว้ามากเพิ่นว่าอีคิวก็โดดขึ้นโพนซัก กันได้กันออกมาหมอนั่นแล่นหอดบ้านเลยบ่เอาหอนมอเตอร์ไซค์
มันยังกันนะจ๊ะ
อืมมันเว้าบ่ได้ กันได้กันซักกันได้กันออกมา
มันยังวะ
อีโบอีโบ อ๋อแล่นเลยย่านแห้ง บางนี้ไป อีกิ้วนำไปเฮือนหมู่พวกเขาฮู้จักกันเบิดนี่แหละ เอาว่าดูดมันเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้จักเขา ไปเขา เพิ่นย่างผ่านอีกิ้วกินข้าวอยู่บ้านเพิ่นนะ อยู่ถิ่นเพิ่นว่าซั่นนะแถวในหมู่บ้านเพิ่น
แต่กับคนหนึ่งแน่นอน
อืม
เขาแล้ว
มากินข้าวเขาว่า เขามาเห็นอีคิวโอ้ย หมอซักมีดคู่หันไปกับอีกผู้หนึ่ง หมอซักมีดคู่บ่หานมาฝ่าวเมื่อเลยโอ้ข่อยเมื่อก่อน บ่หานมาเขาสิไปเล่นน้ำเขื่อนเด้ บัดนี้อีคิวก็ไปเล่นน้ำเขื่อน
เพิ่นก็ไปคือกันเนาะ
ไปอยู่กันรอบๆแรมๆน้ำสันเขื่อนหั่นอีคิวก็ไปหยอกผู้สาวเพิ่นนั่นคงไปเฮ็ดใส่เนาะ เพิ่นก็ล้อมๆแหลมๆอยู่หั่นแหละ
อืม
อืม ว่า ซุมผู้รักผู้ใหญ่เขา เขาก็ถามเพิ่นแล้วเนาะ นี่ละเขาว่าบักนี่แหละเขาว่า <laughs> จื่อไว้เขาว่า <coughs> กันกันบ่มีคนหามไว้ ลูกผู้ใหญ่บ้านเก่ามาหามไว้ มาโดดยายาหามยายายา อันลูกน้องเฮาลูกน้องเฮา
เบิดบ่
อืมมันเจ็บมันอันร้าย ผิดพลาด ผัดกะเพรากับเพิ่ม เรื่องอีคิวกับเราร้อน
ผู้เห็นกินแท้เด้อ
มื้อนี้ก็ได้เวลาหน้าที่อันสมควรแล้วเดี๋ยวมื้อใหม่อีคิว บ้านโป่งเจริญ พ้อกันหน้าฮ้านหมอลำ สวัสดีครับ